สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับใกล้บ่ายสามโมงสิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนำข่าวอสมมาเล่าให้ฟังครับ เป็นการนำข่าว มาบอกอสมในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่พี่น้องอสมมีความสุขมากๆครับเพราะพี่น้องอสมได้รับ การจ่ายเงินค่าบริการ สองพัน บาทเป็นเดือนแรกครับคือค่าบริการของเดือนเมษายนได้รับ สองพัน บาทเต็มไปเลยรับไปแล้ววันนี้ครับและตกเบิกย้อนหลังหกเดือนเดือนละพันเป็นค่าบริการของเดือนตุลาหกหกถึงค่าบริการของเดือนมีนาคมหกเจ็ด หกเดือน หกพัน รวมโอนยอดเดียวกันเลย แปดพัน ก็พี่น้องอสมคงได้รับกันไปแล้วและมีความสุขมากๆในการรับเงินค่าบริการนะครับแล้วก็วันนี้วันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับ มีการแถลงข่าวยกระดับปรับค่าบริการ สู่สมาร์ทอสม ณห้องประชุมสัมมาพุทธเมตตาประชารักษ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับโดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาความสำคัญของพี่น้องอสม บุคลากรทางการแพทย์มีความขาดแคลน จำเป็นต้องมีอสมเพื่อที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพและพี่น้องประชาชนสุขภาพดีนะครับซึ่งมีอสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอสมถึง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น กว่ารายนะครับแล้วก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ยกระดับให้พี่น้องอสมนี่เป็นสมาร์ทอสมโดยมีการพัฒนาแอปพลิเคชันสมาร์ทอสมให้พี่น้องใช้ในการดำเนินงานนะครับ ก็มีการกล่าวเปิดงานโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็ได้มีการยกย่อง สรรเสริญพี่น้องอสมเกี่ยวกับการมีบทบาททำให้เกิดความเข้มแข็งในด้านสุขภาพจนต่างประเทศเนี่ยต้องมาดูงานเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถือถือว่าเป็นประเทศที่มีระบบสุขภาพ ที่ดีมากประเทศหนึ่งนะครับ แล้วก็ในงานท่านสมศักดิ์เทพสุทินยังกล่าวถึงการผลักดัน จะให้มีการออกพระราชบัญญัติอสมเพื่อให้อสมมีความ มั่นคงยั่งยืนต่อไปนะครับ ทั้งหมดก็คือเนื้อหาสาระที่ข่าววันนี้ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ไปแล้วนะครับในงานก็มีการกดปุ่มแสดงสัญลักษณ์การกระจายเงินค่าบริการไปยังพี่น้องอสมทั่วประเทศนะครับหลังจากนั้นก็มีการถ่ายรูปร่วมกันระหว่างผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขและ ตัวแทนจากธนาคารธกสซึ่งมีความสำคัญในการพัฒนาระบบจ่ายโอนค่าบริการไปยังบัญชีธกสให้กับพี่น้องอสมครับท่านผู้ชมที่เป็นอสมครับสามารถกดดูลิ้งค์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ไปแล้วนะครับการแถลงข่าวยกระดับปรับค่าบริการอสมสู่สมาร์ทอสมท่านผู้ชมดูได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับแล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมและ มีความสุขไปด้วยกับพี่น้องอสมในวันนี้ครับสิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดครับสวัสดีครับ